หมายถึงว่าคือเคยมีหมอหมอ
รถรถหมอเห็นเขาบอกรถหมอครับ
เป็นรถอะไรครับ
รถเก๋งครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ขี่มาแล้วเหมือนแบบว่า สายไฟมันห้อยอยู่แล้วมันเกี่ยวข้างกระจกแล้วมันไปพันรถเขาอะรถเขาพังหมดเลย
รถพังเลยครับ
เขาพังอะเขาบอกพังอะ
อ๋อ
สายสายที่มันห้อยนี่มันเกิดมาจากเสาหักใช่ไหม
ใช่ใช่เสาหักด้วย แล้วทีนี้เวลารถกลางคืนวิ่งอ่ะมันมองไม่เห็นใช่ไหมคะรถสูงอ่ะพอรถสูงปุ๊บวิ่งไปนี่ปุ๊บมันก็จะเกี่ยว พอเกี่ยวปุ๊บเนี่ยสายมันก็จะขาดมันก็จะหล่นลงมากับคนพวกขับมอไซค์อะไรเงี้ยที่มองไม่เห็น มันก็จะไม่
มอเตอร์ไซค์ก็
โดนเหมือนกันใช่
เกี่ยวที่คอ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าบางทีมันหล่นมา เหมือนว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะส่วนมากจะมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมมันเป็นรถเล็กไง ส่วนมากก็จะโดนเกี่ยวคอมากกว่า
ทำไมสายมันห้อยยาวไปเกือบจะ เลยร้านค้านี้ไปอีก
ก็เหมือนว่าเห็นไหมคะคุณอ่ะ เสาไฟอ่ะ
คือมันหัก
ใช่มันหักมันตะแคงมาใช่พอตะแคงมาปุ๊บเนี่ยสายมันก็จะหย่อนใช่ไหมพอหย่อนเนี่ยแล้วก็เจอรถเนี่ยรถบางคันมันสูง มันก็เกี่ยวมันก็ทำให้สายจากที่หย่อนมันก็จะหย่อนลงไปอีกไง
แล้วแล้วตรงนี้ ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามา
ยังยังไม่เห็นเลยนะคะเห็นเขาบอกเขาแจ้งแต่ว่าเราไม่รู้ว่ายังไงกัน ก็เลยว่าเมื่อไหร่จะมีคนมาทำสักทีเมื่อไหร่จะมีใครมาทำสักทีไง
เพราะสายอยู่บนหลังคาบ้านด้วย
ใช่เนี่ยนะ
เสียวไหมครับ
ใครก็กลัวนะคุณไฟไหม้ขึ้นมาแล้วจะทำไงอ่ะ ใช่ไหม
ครับ
อ่า
นี่อยากอยากให้หน่วยงาน
ไม่ก็อยากให้หน่วยงานไฟฟ้าหรือคนที่ดูแล
ที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวข้องอ่ะเออมาอยากให้มาดูหน่อยว่าเออมันเป็นแบบนี้ประชาชนบางทีก็เดือดร้อนนะคะเวลาเกิดไฟไหม้ไฟอะไรขึ้นมาแล้วจะทำไงคะใช่ไหมคะ
ครับ คือ ลายต่อเด็ก คนใช้รถไปก็สองคนเดียวกัน ก็ช่วยกันประสานแบบ ไม่ได้ผลก็ต้อง
เพราะว่านักนักเรียนในนี้เป็นเป็นพัน
หกพันกว่า
หกพันกว่าคน
สองโรงเรียน
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เขาวิ่ง
วิ่งเข้าวิ่งออก
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเรียนซัมเมอร์
ใช่
จะเริ่มซัมเมอร์
สิบห้าแล้วสิบห้าสิบเจ็ดอะไร
สิบเจ็ดซัมเมอร์ ก็จะเริ่มมีเด็กเข้าออกแล้วทีเนี้ย
เกี่ยวคอขึ้นมาครับ
มามา เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่ เดี๋ยว
นอนนอนโรงพยาบาลด้วยเพราะว่าสายสายเกี่ยวนี่ด้วยครับ
มี ใช่มันมีเหตุไปแล้ว
มอเตอร์ไซค์เพราะว่า เกี่ยวกับสายนะสายมันต่ำมากเลย
ต่ำมาก
ทำไมถึงไม่รีบแก้สายขึ้นไปก่อนนะ
คือทางอบตเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่มาได้แค่เก็บสายไฟพันสายไฟ เขาทำอะไรกับสายสายสื่อสารไม่ได้เหมือนกัน ผมก็หมดทางแล้ว เป็นสายสื่อสารเขาแจ้งให้ผม
ครับ
แจ้งกสทชผมก็ติดต่อไปที่เบอร์ไอ้พันสองอะไรเนี่ยของกสทช
ครับ ครับ ครับ
ก็แจ้งเรียบร้อยเขาก็บอกว่าจะส่งกลับมาพื้นที่ให้เข้ามาดำเนินการก็เงียบเหมือนกัน <laughs> ก็อย่างเงี้ยผมก็ถามผมไปว่าถ้าเกิด
ก็คือว่า
แล้วใครจะรับผิดชอบ
ร้องไปที่ไฟฟ้าไฟฟ้าก็ให้ไปที่
กสทช
กสทช ก็ตอนนี้จนมุมรู้จะไปไหนแล้วใช่ไหม
ใช่ไฟฟ้าเองก็บอกผมว่าเขาอยู่แค่วางแผนว่าจะเข้าทำเมื่อไหร่แต่ให้คำตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้เลยทีนี้ ปัญหามันก็คาอยู่เนี่ย
คือตอนนี้ก็